สวัสดีค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาทบทวนเนื้อหาบทเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของภูมิภาคต่างๆ เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่การทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ การแบ่งภาคนะคะทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ภูมิภาคคะเด็กๆคะเราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ภูมิภาคนะคะได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกและภาคใต้นะคะปัจจัยสำคัญล่ะคะที่ใช้ในการแบ่งคืออะไรคะเด็กๆคะ คือลักษณะของภูมิประเทศและภูมิอากาศนั่นเอง เดี๋ยวเราไปศึกษานะคะทบทวนเนื้อหานะคะในความหมายของคำว่าภูมิศาสตร์กันค่ะ ภูมิศาสตร์นะคะเป็นการเรียนรู้เพื่อเข้าใจสภาพความสัมพันธ์ของสรรพสิ่งและสรรพชีวิตที่เป็นสิ่งแวดล้อมนะคะตามธรรมชาติและสังคมมนุษย์ โดยศึกษากระบวนการเกิดการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการรูปแบบและความหมายในมิติความแตกต่างทางพื้นที่และมิติการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา นี่คือความหมายนะคะของคำว่าภูมิศาสตร์ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนความหมายของคำว่าภูมิลักษณ์กันบ้าง ภูมิลักษณ์นะคะถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคะในความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในระบบธรรมชาติได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆคะ ได้แก่ภูมิประเทศนะคะภูมิอากาศน้ำและก็พืชพันธุ์ธรรมชาติว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรอาทิเช่นนะคะลักษณะความแห้งแล้งเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างภูมิประเทศที่ แห้งน้ำนะคะกับภูมิอากาศที่แล้งความชื้นนะคะหรือความอุดมสมบูรณ์นั่นเองและความอุดมสมบูรณ์ล่ะคะเด็กๆคะหมายถึงอะไรคะ หมายถึงอุดมด้วยแร่ในดินนะคะและสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะที่อยู่บนพื้นดินนั่นเอง นี่คือความหมายของคำว่าความอุดมสมบูรณ์ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจหรือทบทวนนะคะในความหมายของคำว่าภูมิสังคมกันบ้างภูมิสังคมนะคะถือว่าเป็นการเรียนรู้เพื่ออะไรคะเด็กๆคะ ก็เพื่อเข้าใจสังคมมนุษย์นะคะว่ามีวิถีชีวิตเนี่ย ความสัมพันธ์นะคะกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยอย่างไรเช่นความสัมพันธ์ของมนุษย์กับลักษณะทางกายภาพนะคะก็จะทำให้เกิดการประกอบอาชีพต่างๆซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับวัฒนธรรมเนี่ยก็จะทำให้เกิดอะไรคะเด็กๆคะ เกิดประเพณีตามมานั่นเองค่ะ นี่คือความหมายของคำว่าภูมิสังคม ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมในแต่ละภูมิภาคกันบ้างนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวครูฝนจะมาทบทวนแบบคร่าวๆนะคะแล้วเดี๋ยวในชั่วโมงเรียนเนี่ยครูฝนจะมาเจาะลึกลงไปใน เนื้อหาบทเรียนนะคะหรือเจาะลึกรายละเอียดนะคะในเรื่องเกี่ยวกับภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของแต่ละภูมิภาคให้กับเด็กๆนะคะอีกครั้งหนึ่งเนาะในชั่วโมงเรียนและนี่นะคะก็คือแผนที่ตัวอย่างนะคะภูมิประเทศนะคะของภาคใต้ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคใต้กันบ้างภาคใต้นะคะประกอบไปด้วยกี่จังหวัดคะเด็กๆคะ เราเคยเรียนกันไปแล้วเนาะในคลิปวิดีโอที่แล้ว ประกอบไปด้วย14จังหวัดนะคะได้แก่อะไรบ้างคะ ได้แก่กระบี่นะคะชุมพรตรังนครศรีธรรมราชนราธิวาส ปัตตานีพังงาพัทลุงภูเก็ตยะลาระนองสงขลาสตูลและสุราษฎร์ธานีนะคะมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณกี่ตารางกิโลเมตรคะสำหรับภาคใต้ มีเนื้อที่ประมาณนะคะ 70,000 นะคะ715 ตารางกิโลเมตร และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะแผนที่แสดงจังหวัดนะคะของภาคใต้ค่ะ มีทั้งหมด14จังหวัดนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคเหนือกันบ้างภาคเหนือนะคะประกอบไปด้วยกี่จังหวัดคะเด็กๆคะ ประกอบไปด้วย9จังหวัดนะคะได้แก่เชียงราย เชียงใหม่พะเยาแพร่ลำปางลำพูนแม่ฮ่องสอนน่านและอุตรดิตถ์นะคะมีเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คะเด็กๆคะ มีเนื้อที่ประมาณนะคะ 93,711 ตารางกิโลเมตร และนี่ก็คือแผนที่แสดงนะคะจังหวัดของภาคเหนือค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมนะคะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะประกอบไปด้วย20จังหวัดนะคะได้แก่กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครพนมนครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สุรินทร์ หนองคาย หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุดรธานี อุบลราชธานี และจังหวัดน้องใหม่นะคะ นั่นก็คือบึงกาฬนั่นเองนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีเนื้อที่ประมาณกี่ตารางกิโลเมตรคะเด็กๆคะ มีเนื้อที่นะคะประมาณ 168,857 ตารางกิโลเมตรนะคะ ถือว่ามีพื้นที่มากนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย และนี่ก็คือแผนที่นะคะแสดงจังหวัดนะคะ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมนะคะ ของภาคตะวันตกกันบ้าง ภาคตะวันตกนะคะ ประกอบไปด้วย 5 จังหวัดนะคะ ได้แก่กาญจนบุรี ตาก ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี และราชบุรีนะคะ มีเนื้อที่นะคะประมาณ 53,679 ตารางกิโลเมตร และนี่นะคะก็คือแผนที่แสดงนะคะ จังหวัดในภาคตะวันตกค่ะ ภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมนะคะของภาคตะวันออก ก็เป็นภาคที่เราอาศัยอยู่นะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ภูมิภาคตะวันออกเนี่ยประกอบไปด้วยทั้งหมดกี่จังหวัดคะเด็กๆคะ ประกอบไปด้วย 7 จังหวัดนั่นเองหนึ่งในนั้นมีชลบุรีนะคะ ได้แก่จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด ปราจีนบุรี ระยอง และก็สระแก้วนะคะ มีเนื้อที่นะคะประมาณ 34,380 ตารางกิโลเมตร และนี่ก็คือแผนที่นะคะแสดงจังหวัดนะคะในภาคตะวันออกมีทั้งหมด 7 จังหวัดนะคะหนึ่งในนั้นนะคะอย่างที่บอกมีจังหวัดชลบุรีที่เราอาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมของภาคกลางกันบ้าง และนี่ก็คือแผนที่ภูมิประเทศนะคะของภาคกลาง ภูมิลักษณ์ของภาคกลางนะคะ ภูมิประเทศเนี่ยของภาคกลางโดยภาพรวมนะคะ ก็จะเป็นแอ่งที่ราบนะคะ ระดับต่ำกว่าภูมิภาคอื่นๆ จึงเป็นที่รวมของสายน้ำนะคะ หลายสายเลยนะคะที่สำคัญ แล้วก็เป็น และแอ่งที่ราบนะคะที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูภูมิอากาศของภาคกลางกันบ้าง ภาคกลางนะคะถือว่าเป็นภูมิภาคที่ค่อนข้างชุ่มชื้นและก็ร้อนนะคะ เนื่องจากได้รับอิทธิพลนะคะลมมรสุมต่างๆนะคะ ถ้าในฤดูฝนเนี่ยก็จะมีฝนตกมาก ในฤดูหนาวนะคะก็จะหนาวมากนะคะ แต่น้อยกว่าภาคเหนือนิดนึงนะคะ ส่วนฤดูร้อนนะคะก็จะร้อนมากเช่นกันนะคะสำหรับ ภูมิอากาศในภาคกลางนะคะ และนี่นะคะก็คือแผนที่แสดงนะคะจังหวัดของภาคกลางนะคะภาคกลางมีอะไรบ้างเดี๋ยวครูฝนขอฝากไว้เป็นการบ้านนะคะว่ามีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าคะว่าเมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยครูฝนได้มอบหมายงานอะไรให้เด็กๆได้กลับไปทำกันคะ เด็กๆเห็นอยู่บนหน้าจอสไลด์นี้แล้วเนาะนั่นก็คือแบบฝึกหัดนะคะในหนังสือเรียนในรายวิชาสังคมศึกษานะคะศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะซึ่งอยู่ในหน้าที่294 295 และหน้าที่296นะคะหน้าที่294ให้เด็กๆทำนะคะข้อที่4ใหญ่ ส่วนหน้าที่295ถึงหน้าที่296นะคะให้เด็กๆทำมานะคะตอบคำถามนะคะตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่10นะคะอันนี้ครูฝนไม่ได้เก็บคะแนนนะคะเป็นการทดสอบความรู้ของนักเรียนเอาละค่ะสำหรับคลิปวันนี้ครูฝนก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอที่แล้วแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดกันมาด้วยนะคะวันนี้ครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย